ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຮູ້ບໍ່ ຫ້ອງພາມາໃສ ສະຫ້ອງພາມາທີ່ທ່າລາດ ຮອดแล้ว ตอนนี้พวกเราก็ฮอดที่ท่าลาดที่เรียบร้อย เขาเจ้าก็ออกมาเอิ้นเอาแต่ละร้านแต่ละร้านเนาะว่าเราสิเลือกกินเลือกนั่งร้านใด เด้จะมีพนักงานเขาออกมากวักเอาเนาะ ก็มีหลายร้านอยู่ให้เราเลือกนั่งเบิ่ง เขาก็เสนอโปรโมชันแต่ละร้านแต่ละร้านให้ว่าเราสิเลือกตัวใด
ภาษาไทยของเขาอยู่แต่นอกกลางน้ำ
ตอนนี้สะห้องอยู่ท่าลาดหรือว่าเขื่อนน้ำงื่ม หรือว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือทะเลลาวนั่นเองเนาะ ทะเลลาวหรือว่าเขื่อนน้ำงื่ม เขื่อนไฟฟ้าน้ำงื่มนี่แม่นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศลาว แล้วก็เราก็ขึ้นมาเที่ยวอยู่บ่อนอ่างขังน้ำ อ่างเก็บน้ำของเขื่อนเนาะ ตอนนี้กำลังฮอดท่าเรือ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศไปเลย เราก็สามารถเลือกว่าเราสิกินข้าวร้านใด แล้วก็เลือกเรือว่าค่าอาหารหยังเราก็สั่งนำเขาในเรือ แล้วก็เสียเงินออกไปล้อล่องแต่ละเกาะแต่ละดอนที่มีในเขื่อน เพราะว่าในเทิงเขื่อนมันสิมีหลายเกาะหลายดอนให้เราแวะถ่ายรูป แล้วก็สิมีประวัติความเป็นมาของแต่ละเกาะ แต่กี้ในในหม้องน้ำท่วมมันก็เป็นเมือง แต่ว่าเขามาก่อแล้วก็เฮ็ดให้น้ำหั้นท่วมเมือง ป่า ตัวนี้ร้านอาหารเพิ่น จักเกาะแหละ นี่ เราสามารถเลือกได้เนาะว่าเราสิกินในร้านแบบนี้ หรือว่าเราสิออกเรือแบบนี้ โอ้ สั่งอาหารบ่ อ๋อ แปลว่าเราสั่งอาหารอยู่นี่ขึ้นไปกินเทิงเรือเนาะ เราบ่สามารถสั่ง เออ บ่สามารถสั่งอาหารในเรือได้เนาะ เราต้องสั่งให้มันคุ้มให้มันพอแล้วเราก็ออกเดินเรือเลย เออ นี่อาหารเนาะ ประมาณนี้เด้อ เป็นก้อย เป็นต้ม เป็นขั่ว เป็นผัด ประมาณนี้ นี่คือบรรยากาศในเรือเด้อ กำลังเสียงมันบ่ทันดัง สิมีโต๊ะของกิน วี ไอ พี เลย สำหรับเรือลำนี้สิพิเศษหน่อยหนึ่งก็คือมีคาราโอเกะในเรือเนาะ <laughs> บรรยากาศท่าเรือ น้ำสีเขียวขนาด ว้าไป ออกแล้ว
ສຳລັບທຣິບນີ້ກໍຊິເປັນການກິນເຂົ້າລ່ອງເຮືອໄປຕາມແມ່ນ້ຳງື່ມນັ້ນເອງເນາະ ເປັນທຣິບສັ້ນໆ ທຣິບຄອບຄົວ ວັນຢຸດພັກຜ່ອນສຸດສັບດາຂອງສາວຫ້ອງເດີ້
อ้าว อันนี้ก้อยปลา ปลาหยังนี่ ปลาเคิงบ่ ปลาเคิง เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันเด้อแล้วจะเก็บภาพบรรยากาศไว้เบิ่ง
ຕອນນີ້ເຮົາກໍມຸ່ງໜ້າໄປທີ່ດອນໝາກເຜັດເນາະ ເພື່ອໄປເບິ່ງສິນຄ້າຫັດຖະກຳສີມືຂອງຜູ້ຄົນທີ່ອາໄສຢູ່ດອນທ້າວ ແລະ ດອນນາງ ເຮົາເດີນທາງມາຊ່ວງນີ້ກໍຈະຂ້ອນຂ້າງຈະແຫ້ງແລ້ງ ນ້ຳກໍບົກຫຼາຍ ເຫັນແຕ່ຕໍໄມ້ເຕັມເລີຍ
วืบ ตอนนี้ฮอดเกาะแล้ว เขาเจ้าก็ให้พวกเราลงมา เอาหมอทางหน้านี้มาโฝด <laughs> ไปย่าง โอ้น้ำใสเป็นใสเลย เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งบรรยากาศพร้อมทั้งคำบรรยายจากเฮาอยู่หลังกล้องเด้อ โอ้น้ำใส ลองลองลงไปลอยไหม
บ้า
บ้า ไปขึ้นย่าง เกือบคนกับเปื้อนคือกัน
โอ้ยเกือบเขาขาวมันยังดีเลยว่าอยากลงมา
นี่ ตอนนี้เขาเอิ้นว่าดอนหมากเพชร
เลยว่าจะการลูกคนกับพ่อ
ส่วนว่าเขาสิขายอิหยังนะเฮาก็ขึ้นไปเบิ่งเนาะเทิงๆว่ามีหยังแหน่
มันเสียซี่นี่แหละมันกัดตัว
เออ สมมุติว่าเขาเมื่อปลาเฮาเดี๋ยวเฮาลงมา
เมื่อดอก เขาบ่ทันได้เงินน้ำเฮาเลยเขา
<laughs>
จ้างเพื่อนใหม่เมื่อ กูจะไปคอยยีดอนขาดน้ำนางที่มีเขากิน
สิไปจังได๋ เออได้เหือนหน่อยๆได้เต็ม นี่ขึ้นมาแล้ว
ว่าเขาจะพาเหือเป็น
โอ้ โอ้ ขึ้นมาเทิงๆนี่ก็เจอกับ เขาเจ้าขายเครื่องของ ขายมะพร้าว โอ้ เป็นดอนอยู่นี่เด้อ เป็นเกาะเป็นดอน เป็นขายบักพร้าว โอ้จะนอนอยู่กับนี่เลยบ่เอ่ย จะนอนจะนอนอยู่กับนี่เลยบ่ โอ้ แบบว่าใส่อยู่ในดอนนี่เลยเนาะ เย็นดีเลยเนาะ ตอนนี้น้ำมันลงบ่ล่ะสาว
น้ำลง
โอ้เสมาปีนั้นบ่เห็นแบบนี้เด้
เออ น้ำลงหลายธรรมดา
สองหน่วยเด้อไอ้ปุ่น
เออธรรมดามันก็ขึ้นแล้วแหละเดือนเจ็ดเดือนแปดน้ำฝนบ่ตกแล้วน้ำมันยังบ่ขึ้น
นะ
อ๋อ แม่นเด้เนาะ งามดิ นอนอยู่กับหลังนี่เลย เอ้ย เย็นดี
มันมาใจ
ดีมื้อเดียวฝนบ่ตกก็นอนนี่มื้อเดียวฝนตกก็ไปนอนเทิง
เด้อ โอ้ มีบ่อนเทิงๆพุ่นอีกเนาะ เด้อเด้อ
เป็นอย่างก็
เป็นพี่เด้อ ขอบใจเด้อเด้อ ท่าลาดหรือว่าทะเลลาวเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเขื่อนน้ำงื่มก็ตั้งอยู่แขวงเวียงจันทน์เฮาก็ขี่รถออกมาจากเวียงจันทน์ประมาณเจ็ดสิบห้าหาแปดสิบหลักก็ฮอดแล้ว
อันนี้มันจะถึงกันแล้ว
นี่เขามาเจอปลาแห้ง ก็ขายเครื่องหัตถกรรมเนาะ ปลาแห้งปลาโด ปลาเป็นเสียง
แสนสาม
โอ้ มีสมปลาโดอีกเลย สมปลาโดนี่หลายสำหรับปลาโดหันถาไผบ่ฮู้ว่าปลาโดมันปลาหยังปลาโดก็คือปลาขอเนาะ
เอาน้ำแสน
มืดเว้ย โอ้
ห้องเลือกเบิ่งห้องเอาตีนเอาตีนดำแน่เนาะ
ขี่เรือมากกับสามแสนหนึ่ง
เออ
ตีนดำกับตีนนี่แน่ละหาไปเออปนกันแน่ละหา
เออเอา
อาจจะเพียงเขียนกัน
ซื้อติบข้าว
แดงที่มีสายอยู่นี่เนาะ
เฮ็ดเองบ่เอื้อย
พวกมันเข้าสารมา
โอ้
มาแง่มาซ้อม
ใส่หมากใส่พลู
แม่เรียกกันไหม
โอ้ ติบข้าวกลางหัวใจเว้ย
นั่นแหละที่เขาก็หัวใจจะได้
แบ่งแบ่งมูลกัน
ใช่บาท
อ่ะเฮ้ยลากเข้าไปเนี่ย
ยามมีเวียกมีงานนะคือเฮาเฮ็ดงานกับเขาก็น้ำมัน
ตั้งไว้ ติบข้าวใหญ่ย่างก็มาหลายร้านก็คล้ายๆกันเนาะ ติบข้าวโอ้กะหวดงามเว้ย
เลือกเบิ่งเด้อมันเป็น
ใบเท่าใดนี่
ใบหนึ่งสิบพัน
อ๋อ งามเนาะ หวดติ้วกะคล้ายๆกันทุกร้านเนาะอันนี้คักเนาะ งามเด้อนี่งามๆข้าวสารงามอีหลีกะขันกะโอ
อยู่นี่บ่ตายอยู่นี่บ่
แม่นติ แม่นบ่ โอ้ ปลาน้ำจืดเรา
ปลาตัวมันลอยเนี่ยตัวเราเห็นมันลอยเขาเรียก
ตัวนั้นแหละ
ตัวเกลือน
ตัวนั้นแหละ
เขาก็จับเอาแถวนี้เขาบ่จับเอาดอกแถวน่ะ
นี่เขาไปใช้สารนั่นแมงวันจากตอมแต่เห็นว่าอยู่ทางมานั่น
เออ
เรียกนะแมงวันบ่ตอม
เดี๋ยวตอน
บ่มี
เลย
นั้นเขา
แมงวัน
เขาฉีดอันนั้นใส่
มาถ่ายรูปอยู่นี่น่ะยังบ่หลายๆ
หั้นแหละบัดนี้มานี่มันบ่มีน้ำแล้วปีนี้นะ
เออมา
มันแห้งแฮง
ถ่ายอยู่นี่
ธรรมดาหั้นเดือนเจ็ดเดือนแปดน้ำเต็มปีนะเราก็มาเดือนเจ็ดแต่ว่าปีนี้บ่มีน้ำแล้ว
เดือนฝนตกนี่เดือนหกเดือนเจ็ดแต่ว่ามีหยัง
บักพวกทำไปประกาศเดือนใด
ประมาณเดือนเจ็ดนี่แหละเดือนหกเดือนเจ็ด
ได้หยังนี่
ได้ติบข้าว
เอาเมื่อเฮ็ดหยังหลายแท้
เอาเมื่อใส่เขา
<laughs>
เขาเมื่อใส่ขี้
โอเคสำหรับเราขี่กายมานี่เนาะก็สิเจอกับดอนท้าวดอนนาง แต่เราก็แต่กี้เราก็บ่รู้ดอกว่าดอนท้าวดอนนางแม่นหยังบัดนี้เราก็มาถามคักแน่แล้วดอนท้าวดอนนางก็คือบ่อนที่เขาขังขังคนหั้นน่ะแบบนักโทษผู้ชายเขาก็เอาไปอยู่ที่ดอนท้าวนักโทษผู้หญิงเนาะเขาก็เอาไปที่ดอนนางแล้วเขาก็ขังแล้วก็เขาก็เฮ็ดให้คนในดอนน่ะเฮ็ดกิจกรรมก็คือสานกระติบเครื่องหัตถกรรมพวกเทิงๆที่เห็นเนาะก็มาจากดอนท้าวและดอนนางนั่นเอง ได้เวลาเดินทางต่อ เอ้า
ชัด
เป็นหยัง
มันแดด
เออป้าบ่นตัวบักใหญ่มัน ลายได้ป่า
ร้ายเนาะ
อ่ะ
เดนนี่จุบจุบบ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 ุบ
ฮัลโหล
ป้าธรรมศาสตร์
แมน นี่ดอนหมักเพกบ่
บ่แดดบ่เออ
เด้อ น้อยหนึงแต่ก็ไข่กว่าเที่ยวก่อนเฮามาแดดจนแบบไปไสบ่ได้ นี่คือทุ่งลาวแล้วเฮาก็มายืนทางดาดฟ้าของเรือเนาะที่เฮาเช่ามา สามแสนกีบ <laughs> เพื่อเดินทางมาส้มเกาะบักเพชรถ้าว่าเฮาเช่าสามชั่วโมงเฮาก็สิพาเฮาไปไกลกว่านี้แต่ว่าเฮาก็เคยมาแล้วเฮาก็บ่อยากอยู่ในเรือหลายชั่วโมงมื้อนี้โชคดีหลายเติบที่มาอากาศ แบบท้องฟ้ามันบ่มีแดดแรงมันเฮ็ดให้เฮาสามารถขึ้นมาดาดฟ้าได้ คือมาปีก่อนเนาะขึ้นมาเทิงนี่บ่ได้เดะมันแดดขึ้นมานี่มันโอ้เตรียมแล่นลงนี่ก็ดาดเป็นดาดตัวนี้มันเป็น พื้นหลังคาของเรือเนาะมันเป็น เหล็กมันเฮ็ดให้เฮาร้อนแต่ว่านี่ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็จบเท่านี้เนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย จำผู้เฒ่านี้เมื่อยบ่
If I stay, will you stay? If I go, will you go? If I pay, will you play? Do you know what I know? Do you love, do you hate? Do you care what I say? Is it all just the same? Always make these mistakes. Ooh, e, baby, take me, play me. All I wanna do is please, wanna spread like a disease. Ooh, e, crazy, tasty, baby. I just wanna feel you breathe, I just wanna feel your needs, yeah. Yeah. Oh yeah.